โรคระบาดเกิดขึ้นที่นี่ที่บ้านเกาะดูนี่ คนตายกันทั้งบ้านน่ะ คราวนี้เหลือรอดอยู่ก็กุมารีน้อยอายุสองขวบน่ะ ให้แอะแอะแอะให้เกาะอยู่ผู้หลวงนั่นหรอผู้หลวงก็เอ๊ะ แว่วแววนอน ก็คือถึงหลานให้ เนี่ยจะได้มือตามาพ่อก็หลานก็ให้แอะแอะก็ตัดสินใจโกโก้โกโก้ลุกขึ้นมา จับเอากุมารีน้อยนะขึ้นปอกคอ ค่อยๆโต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 เดินออกมาจากบ้านเกาะดูมาถึงที่ดอยติ มีหนองสลางอยู่ตรงนั้นหรอ มาถึงดอยตินะอ้ายผู้หลวงบอกไปแล้วก้นลงเอากุมารีน้อยวางไว้ที่ขอบสระ ผู้หลวงนั่นก็จับดินแงะแงะแงะตายไปเลย กุมารีน้อยก็ให้อยู่หั่นให้หาพ่อเฒ่าพ่อหลวง จนกระทั่งบ่ายสองบ่ายสามนะครับพระฤาษีสุโกคะฤาษีวิขยะฤาษีฤาษีที่อยู่บนดอยติสองตน เพิ่นลงมาเอาน้ำก็มาหันใส่กุมารีตนน้อยให้ยนแองแอเพิ่นก็หลับตาเล็งญาณดูอ๋อ ตายจากบ้านเกาะดูมาย้ายจากบ้านเกาะดูมา พอเท่าปามาก็เลยพอเท่าตายไปก่อน ก็เลยปา จูงแขนละอ่อนน้อยเด็กหญิงน้อยนั่นน่ะขึ้นไปเลี้ยงไปดูปูเสือเฮือเข้าเฮือน้ำกิน กุมารีน้อยคนนี้บ่ธรรมดานะ เป็นตนบุญนะ เป็นองค์จามเทวีบัว นะสุดท้ายแล้วมาเป็นกษัตริย์ผู้ครองนครหริภุญชัย นั่นนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นประวัติมันยาวเนาะถ้าจะเอามาเล่าคืนนี้ทั้งคืนมันจบอ่ะมันยาว ยาว เป็นอันว่า พระฤาษีเนี่ย ที่เป็นอยู่โดยติสองตนนั่นน่ะ วิขยะฤาษีกับสุโกคะฤาษี เพิ่นสอนคาถาคือบทหนึ่ง อ่าเตรียมหนังสือจด บันทึก อันนี้แหละกันโรคละหาระบาดโดยตรงเลยล่ะ การโรคละหาตบหาระบาดโดยตรงเลยเพิ่นสอนเฮอ อันอันแรกนั้น อันอันนั้นเป็นแถมอันหนึ่งเนาะ คือนะโมพุทธยะ พระเจ้าห้าพระองค์ ถ้าเขาบริกรรมได้ก็ดี นะแต่บทที่พระฤาษีสอนเนี่ย อะละโห กะโดตา กันหะ นะวะ นะบันทึกเอาเลย นี่แหละการโลกหาระบาดโดยตรงเลยบ้านเกาะดูที่ระบาดกันตายที่บ้านริมยงนั้นสยบลงด้วยคาถาบทนี้แหละ อะละโหกะโดตากันหะนะวะ พระฤาษีเพิ่นสอนเอาไว้ สุโกฆฤาษีและวิขยฤาษี สองตนที่ปฏิบัติธรรมอยู่บนดอยตีเนี่ย ปกติอาณาจักรล้านนาของเราจะมีฤาษีอยู่หกองค์เนาะ องค์ที่หนึ่งก็สุเทวฤาษีอยู่ดอยสุเทพ อีกสององค์ก็อยู่ลำพูนเนี่ยวิขยฤาษีกับสุโปคฤาษีอยู่ลำพูนสององค์ อยู่ลำปางนี่องค์คือ อยู่วัดดอยม่อนพญาแจ้ นะสุพรหมฤาษี สุพรหมฤาษีอยู่วัดม่อนพญาแจ้ดอยวัดม่อนพญาแจ้ดอยเทือกนั่นแหละ อยู่เมืองน่านเพิ่นแห่งสององค์ คือรูปะ และ นันทะ รูปะและนันทะสององค์ได้อยู่เมืองน่าน รวมแล้วพระฤาษีอาณาจักรล้านนามีหกองค์ลูก ถ้าจะมีเหตุการณ์อย่างบ้านเมืองเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อจะใจโทรศัพท์ โทรจิตอ่ะ บ้านเราก็ว่าโทรศัพท์อ่ะยกหูถึงกันกลิกกลังเลยแต่นี่เปิ้นว่าเปิ้นใจโทรศัพท์โทรหากันโทรจิต โทรจิตนี่แหละ หลับตาเข้าฌานนะ คุยกับสุพรหมฤาษีได้เลย คุยกับสุเทวฤาษีได้เลย อันนี้เป็นเป็นศาสตร์ที่สูงกว่า ศาสตร์ใดๆที่มันมีอยู่ในโลกเนี่ย ศาสตร์ตรงนี้ญาติโยมเขาเรียกว่าไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งคาถา ตรงนี้เฉียบขาดเลย มันมีอยู่สี่ศาสตร์ ศาสตร์ไสยะเนี่ยมันเป็นศาสตร์แห่งคาถา ตอนที่เรียน ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตอาตมาภาพไปเรียนที่มหาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์มณีพยอมยงเขาเนี่ยสอนเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่น ตุ๊หลวงอยากจะหู้อะไรอย่าง เขาก็บอกว่าคืนร้อยแปดครับอาจารย์ไปรวบรวมมาเลย ไปขอที่ปู่จานน่ะไปเลยภาคเหนือตอนบนน่ะมีไผ่ปู่จานปู่จานไปขอคาถาไปเลย มาได้ร้อยแปดเลยคาถาร้อยแปด นั่นแหละเจ้าก็ไปเลยเก็บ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 ภาคเหนือตอนบนเนี่ยไปมาหมดเลย แล้ววิชาที่จะเอาหนังควายเข้าต้องคนเนี่ยโอ้มันมีอยู่ที่เมืองน่านนะ เสกหนังควายเข้าต้องคนเนี่ยมีอยู่ที่เมืองน่าน ก็นี่ก็ไปขอเพิ่นมาเฮ้อที่เออตายเอ๊ะยังจะได้ สอนลูกสอนหลานว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ห่อนไม่มันเป็นบาปเป็นกรรมผมมาใช่เอาไปเนี่ยคือคนผมจะเรียนรู้ในแง่ของวิชาการเนี่ยแล้วจะเขียนเป็น paper แล้วไปส่งอาจารย์เนี่ย เฮียจุดประสงค์ นั่นน่ะเพิ่นถึงได้เฮ้ออาจารย์นบอ่ะคนเมืองน่าน โอ้ก็ได้มาเพิ่นก็บอกว่าเออมันต้องไปมีต้องหู้วันเดือนปีเกิดเขา หู้วันอาทิตย์ที่อยู่เขา แล้วก็ต้องมีหนังควายมา เป่ากระถาเซ็กหนังควายเนี่ยเขียนบ้านเลขที่ที่อยู่ชื่อนามสกุลเนี่ยมันชัดเจนเลยลงในถัง หนังควายเนี่ยนะแล้วก็เป่าแล้วมันจะหดลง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 อ่ะจากผืนตะโดงตะวาเนี่ยมันหดเหลือตะเม็ดถั่วเขียวเนี่ย ยังไม่เพิ่งเนี่ยเพิ่งเอาแก้วครอบไว้ เป่าเป่าลงไปฮะ ป้องป้องมันมีพลังงานจนสูงเนาะเนี่ยไปเรียนวิชาฟิสิกส์นะเข้ากันได้ดีนะวิชาฟิสิกส์ พอกองเปิดแก้วมันก็ปัง ไปเลยไปหาคนนั้นอ่ะคนที่เขาเขียนบ้านเลขที่ที่อยู่มานั่นอ่ะ แล้วก็เปิ้ลบอกว่า ถ้ามันบักกลับมาเนี่ย อย่าไปพึ่งรับนะรับละก็ได้นะเวลามันไปเข้าคนนั้นนะถ้ามันเข้ามาได้มันจะกลับไปหาเขาเนาะมาเข้าเขาเรียบร้อย แล้วต้องนั่งเฝ้ามันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะถ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันมากลับมาแปลว่าเข้าแล้ว เข้าคนนั้นแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้คือหลักของ ไสยศาสตร์เนาะเจ้าไปเขียนทะลุทะลวงมาอยากจะได้ว่ามันมีจริงมันมีจริงเนี่ยเสกคาถาหนังคายเขาต้องคนมันมีจริงเนี่ยเรียกว่าตู้ ตู้เอาหนังคายเขาต้องคน เนี่ยเขียนมาเป็น paper แล้วก็ไป present ให้ศาสตราจารย์มณีพยอมยงฟังอ่ะโอ้ตุ๊หลงมันมีจริงนะนี่มีจริงนะนี่โอ้อาจารย์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ เนี่ย เปิ้นก็ได้สืบทอดกันมาเนาะ ทีนี้วัฒนธรรมของคนเฒ่าคนแก่ปู่จารย์วัดทั้งหลายแหล่เนี่ย เวลาเปิ้นเว้นตังกันนี้เปิ้นตายละปั๊บปั๊บสาเนี่ยลูกเต้าเข้าบ้านก็เข้าใจผิดเออเอาเผาไปเปิ้นไปอย่างเงี้ยอันเนี้ยคิดผิดถนัดเลยนะ แทนที่จะให้ลูกหลานได้สืบต่อทอดทอดต่อต่อกันไปมาได้เนี่ยห่วงวิชา อาตมาก็ไปสอบล่วงลึกมาได้สามปั๊บสานะปั๊บสาอีเดงนะอ่าได้เรามาเยี่ยมมาพูดมาเปิดพอมันมีฮันหมดอ่ะขึ้นเต้าสองสีหรือสีตั้งห้าอย่างมันอยู่ฮันหมดอ่ะ ปั๊บสาแล้วนะเป็นความรู้อย่างดีเลย อันนั้นคือที่พระเจ้าไป ล่วงลึกมาเนาะ อันสุดท้ายนี่จะเป็นบท นี่ธรรมะประยุกต์นะญาติโยม วิธีป้องกันนะ ญาติโยมใส่ลงไปเนี่ยมันป้องกันได้กับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เท่านั้น เท่านั้นนะ แต่ก๊าซพิษเนี่ยมันกัดมาได้นะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่กัดได้ยังไงมันก็ลอดเข้าไปอ่ะ แต่ตุ๊เจ้ามีวิธีแนะนำเอาสารเคมีชนิดหนึ่งใส่เข้าไป สารเคมีนั้นหาง่ายมาก จะเอายาแม็กเจ็ดก็ได้ ยาทาน้ำขาวก็ได้ ยาบุเรเกียวก็ได้มาละลายน้ำคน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 แล้วเอาเนี่ยจุบลงไป จุบจุบตักจุบจุบตักจุบตักมันแห้งแล้วเอามาใส่ ตรงนี้เป็นหน้ากากเคมี ทีนี้สารพิษที่มันมาถูกเนี่ย สารพิษหมายถึงคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ ในบรรยากาศที่กรุงเทพมหานครแก้มาโต๊ะนะ เป็นฝุ่นองป่งมันเป็นฝุ่นอะไรอย่างเป็นหมอกควันมาจากไหน นั่นแหละเขาแก้มาถูกทางนะ นั่นแหละมันเกิดมาจากคาร์บอนไดออกไซด์รวมตัวกับไอ้น้ำเป็นหมอกแต่ก็เป็นหมอกกรดอันตรายไหมอันตรายสิพอหายใจเข้าไปกัดปอดเท่ากันกรดเนี่ย เข้าไปในปอดกัดปอดนั่นน่ะทะลุทะลวงทลายทะเลาะแรก เพราะฉะนั้นมีป้องกันอันนี้เอาไว้ช่วยได้เลย
เขาเรียกอะไรลูก ไนตัสหรือเปล่า ไนตัสใช่ไหม
เอายาแม็กแอนเทซีนมาละลายแล้วจุบจุบจุบกัน
ไนตัสไง เอ้า เด็กสายวิ่งไม่ใช่ไนตัสนะ
ทีนี้ปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นน่ะ เวลากัดพิษแล้วน่ะกลายเป็นกรดกรดตัวนี้ยังมาถูกกับ แอนตาซินเนี่ยแอนตาซินนี่เป็นด่างกรดบวกด่างเป็นเกลือบวกน้ำเกลือก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยน้ำก็ปลอดภัย นี่แหละ องค์ประกอบของหน้ากากเคมี เอาไปทำเนอร์โยเนอร์กันแก๊สพิษเลยนะ อันนี้มันกันได้ฝุ่นอย่างเดียว เอาแหมยางมันจะได้ ทั้งแก๊สพิษทั้งฝุ่น และอันสุดท้าย อันนี้สุดยอดเลยนะจำดีกว่าจดจำไม่หมดจดดีกว่าจำนะ หลวงพ่อฤาษีนี่แหละสุโกฆาฤาษีวิทยาฤาษีที่ดอยตีลำพูนเนี่ยเปิดสอนคาถาคือบทหนึ่ง เพื่อป้องกันโรคหาระบาดเนี่ย อะละโห กโนตา กันหะ นวะ ตรงนี้ญาติโยมเอาไปใกล้ได้เลยนะป้องกันโรคหาระบาดสตาร์ทรถเครื่องมาอะละโหกโนตากันหะนวะบึ้งบึ้งบึ้งไปเลย นะโมพุทธยะใจคู่กันเนอะนะโมพุทธยะที่เกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัย พยันตรายต่างๆใจได้หมดเลยนะโมพุทธยะพระเจ้าห้าพระองค์นะ ตบด้วยอะละโหกโนตากันหะนวะนะโอ้โหสุดยอดเลยคาถาของหลวงพ่อฤาษีสุโกฆาฤาษี ที่อยู่ดอยตีลำพูนมันเมินแล้วนะเมื่อปีพันสองร้อยพันกว่าปีมาแล้วหนูไม่ใช่วันนี้วันวานนะที่เพิ่งสอนสอนลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมานะอันเนี้ยขอให้ญาติโยมได้จำเอาไปไหว้แล้วก็สืบต่อกันไปป้องกัน โรคฮานี่ได้เลยอะละโหกโนตากันหานวะ อะละโหกโนตากันหานวะป้องกันอันนี้ได้เลยวัดนก วัดอูฮั่นนะได้เลย และขอให้ญาติโยมนำเอาไปใช้นำมาปฏิบัติและจะปลอดภัยจากโรคเลยนะตอนนี้ประเทศไทยกำลังขยุ่มขยุ่มไปหมดวันนี้ตัวเลขขึ้นมาเป็นอะไรหกสิบกว่าคนแล้ว <laughs> จะระบาดไปทั่วแล้วนะแต่เมืองจีนเพิ่งทำได้แล้วนะเฉียบขาดจริงๆแถมท้ายอีกนิดหนึ่งสมุนไพรใกล้ตัวบ้านเฮานะ ส่วนหนึ่งก็ส่งไปช่วยเมืองจีนนะสามารถยับยั้งโรควัดโรคตัวนี้ได้ คือ ยงเหิง ยงเหิงจากบริษัทจอยแอนคอยเนี่ยเนี่ยวันนี้สมาชิกจอยแอนคอยมาเยอะแยะเลย นี่แหละยงเหิงตัวนี้สามารถยับยั้งโรควัดโรคตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นญาติโยม มีไว้กับตัวกินกันดีกว่าแก้นะถ้าแย่และแก้บันทัน กินไว้กันละแต่มาภาพไม่กินถึงวันน่ะสุขภาพไม่แข็งแรงโอ้บึกบึน
เต็มตู้เลย
มาทางกลัวเรื่องว่าโรคภัยไข้เจ็บมามาใกล้เลยล่ะ เนี่ยคืออิทธิพลของยายงเหิง บริษัทจอยแอนคอยเนาะอันนี้ฝากไว้นี่เนาะสำหรับค่ำคืนนี้ก็มีเจ้าภาพที่ได้กล่าวนามมาแล้วต่างก็มีเอกฉันทะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลอันนี้ไปหาคุณแม่ กันสินี กุลพัฒน์พัชริ ที่ได้ตายจากไปก็ขอสร้างวิญญาณวิถีทั้งนี้ทั้งหลายมาพัดป่าอนุโมทนารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลโดยเร็วทันใจอยู่ที่ไกลสุขที่ใสหาบ่ได้ก็ขอฝากไว้ใต้แม่นางธรณีเจ้าที่ทั้งหลายเทวบุตรเทวดาจงนำข่าวสารนี้ไปบอกไปกล่าวก็ขอได้พัดป่าอนุโมทนาได้เสวยสุคติภพชั้นสูงขึ้นไปอาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรเวลาจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุ
้